สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็นำเสนอการทำคลิปนะครับ เช็คเหรียญเช็คพระในกลุ่มพระเครื่องสายอาจารย์ฝั้นต่างๆนะครับ ก็เลยตอบคำถามแล้วแหละแล้วก็เลยเอาคลิปมาทำแนะนำนะครับให้ได้เห็นกันนะครับ ก็เอาหลายๆเหรียญมานะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับที่เจอนะครับเหรียญแรกที่เจอนะครับก็เป็นเหรียญ รุ่น9นะครับอาจารย์ฝั้นหน้าฝรั่งนะครับหน้านี้ก็ ตีเก๊เลยนะครับไม่ต้องดูอย่างอื่นนะครับมีกี่จุดก็ต้องเข้าทุกจุดอันนี้หน้าเก๊ก็ตีเก๊ นะครับถัดมาเป็นเหรียญรุ่น2น้ำกลวงนะครับอันนี้ก็หน้าเพี้ยนนะครับแกะออกมาได้ไม่เหมือนเลยนะครับก็ตีเก๊ได้เลยนะครับถ้าเห็นหน้านี้หลังแบบนี้ก็จุดอื่นไม่ต้องดูนะครับก็เห็นหน้านี้ก็ตีเก๊ได้เลยนะครับไม่ว่าจะ แกะออกมาด้านหลังเป็นหลังรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นหน้านี้ก็คือตีเก๊นะครับอันนี้เจตนา ปลอมเป็นรุ่น2น้ำกลวงนะครับแต่แกะพิมพ์ออกมาเราเรียกว่าหน้าฝรั่ง นะครับบล็อกนี้ก็ตีเก๊เลยนะครับตีเก๊ได้เลย นะครับดังนั้นก็ไม่ต้องไปดูจุดอื่นนะครับถึง มีความคล้ายก็ไม่ต้องดูนะครับเพราะหน้าเก๊ก็ตีเก๊นะครับอันนี้เป็นรุ่น7นะครับทำหน้าได้ค่อนข้างจะเหมือน นะครับแต่เป็นเหรียญสระอามีหมวกนะครับเป็นบล็อกเก๊นะครับแทงหูเหรียญมามั่วด้วยนะครับแล้วก็เป็นเหรียญหนาขอบตัดไม่ใช่ตีเก๊นะครับ อันนี้งามเอกไม่แตกก็ต้องตีเป็นรุ่น9แล้วเนื้อเป็นอัปปาก้าก็ต้องดูที่ไหล่นะครับ ไหล่ไม่ใช่บล็อกอัปปาก้านะครับแล้วก็หลังเหรียญหลังห่วงนะครับหลังห่วง นะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับสำหรับรุ่น9ดังนั้น2จุดนี้ไม่ใช่แล้ว นะครับก็ตีเก๊ยังไม่ต้องไปดูจุดอื่นนะครับก็ตีเก๊ได้เลยนะครับตีเก๊ได้เลย ครับถัดมาก็เป็นรุ่น9เหมือนกันนะครับเป็นทองแดงที่ต้องดูรุ่น9เพราะว่า งามเอกไม่แตกก็ต้องตีเป็นรุ่น9นะครับเหมือนกันนะครับก็ ดูรูเจาะห่วงก็ไม่ใช่แล้วรูแทงห่วงนะครับเป็นรูสว่านนะครับแล้วก็หลังห่วง ก็ไม่ใช่ ตัว สากลที่เราเล่นนะครับก็ตีเก๊เลยนะครับตีเก๊เลยนะครับอันนี้ก็เป็น รุ่น2น้ำกลวงเหมือนกันนะครับพิมพ์หน้านี้ก็เจอบ่อยนะครับอันนี้ก็ตีเก๊ได้ นะครับตีเก๊เลยนะครับหน้านี้ตีเก๊เลยนะครับบอกเก๊ครับ ถัดมาอันนี้ก็ไปกันใหญ่นะครับเป็นเหรียญ ร้านสังฆภัณฑ์นะครับ 6-7 บาทนะครับเอามาแจกนะครับอันนี้ก็หน้าเก๊นะครับหลังเก๊ทำเป็นรุ่น2น้ำกลวง นะครับบล็อกนี้บล็อกเก๊นะครับเก๊มานานแล้วนะครับเก๊มานานแล้วทำออกมาได้ไม่ใกล้เคียงนะครับตีเก๊ นะครับไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้รุ่น79ต้นมะขามนะครับอันนี้ก็ หน้าเพี้ยนนะครับหน้าเพี้ยนไม่ใช่นะครับคล้ายกันมากนะครับแต่ตีเก๊นะครับเพราะว่าคนละตัวเลยนะครับแกะออกมาได้ไม่เหมือนนะครับนั้นไม่ต้องไปดูจุดอื่นนะครับถ้าเห็นหน้านี้บล็อกนี้ ตีเก๊เลยนะครับลองเทียบกับเหรียญจริงนะครับ ถัดมานะครับเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกอันนี้ก็เหรียญบวมนะครับทำได้คล้ายนะครับแต่เหรียญบวม ข้างหลังเบลอนะครับดังนั้นไม่ต้องลุ้นแล้วยิ่งเป็นรุ่นแรกทองแดงแล้วนะครับ ยากมากนะครับที่จะเจอเพราะว่าสร้างน้อยนะครับแล้วก็ไม่มีหมุนเวียนเหรียญนี้ถอดออกมาได้ บวมนะครับแล้วก็ข้างหลังรายละเอียดไม่ชัดเจนตัวหนังสือไหลตัวหนังสือเบลอนะครับดังนั้นก็ตีเก๊ได้เลย นะครับก็เป็นการทดลองทำคลิป รูปแบบใหม่นะครับเป็นคลิปเช็คเหรียญอาจารย์ฝั้นนะครับถือว่าคลิปนี้เป็น EP แรกแล้วกันแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ